สวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้กลับมาจากปั่นจักรยานนะมาสอยส้มโอต่อได้20กว่าลูกนะครับผมหมดต้นแล้วล่ะครับผม โน่นต้นส้มโอนะ ปีนี้ออกลูกเยอะเพราะผมใส่ขี้ไก่ไปประมาณ5กระสอบนะครับผมใส่รอบโคนนะ ทยอยใส่2รอบรอบหนึ่ง2กระสอบอีกรอบหนึ่ง3กระสอบนะฮะให้ผลผลิตมาประมาณ เกือบ50ลูกนะครับผม กินกันจนอร่อยนะปีนี้หวานนะตอนแรกผมว่าไม่หวานปีที่แล้วเปรี้ยวมากเพราะไม่ได้ใส่ปุ๋ยปีนี้พอใส่ปุ๋ยขี้ไก่เข้าไปเนี่ยก็หวานอยู่นะครับผมเนื้อก็คล้ายๆกับ ส้มโอปากพนังเนื้อออกเป็นสีแดงนะครับผมนะฮะ ปลูกไว้ก็ได้กินนะครับผมดูแลเอาใจใส่รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยก็แค่นั้นเองนะครับผมนะ จากต้นส้มโอตรงนั้น ปลูกต้นไม้พยุงต้นแดง ตรงนี้ก็เป็นมะนาว ตรงนั้นก็เป็นมะขาม อันนี้ก็เป็นแคดอกแค สมลมใส่เข้าไปนะฮะทุกอย่างกินได้หมดแหละครับผมนะฮะไอ้ที่ได้มากกว่ากินก็คือปลูกต้นไม้ไว้ให้โลกแล้วก็ความสุขทางใจความสุขทางกาย สร้างได้ด้วยตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ